เฮ้ย อันตรายครับ โอ้ รถก็อันตรายเลย รถทั้งหุ่นตกไหลทางเลยเว้ย โอ้ช็อตเด็ดครับพี่น้อง เกิดอุบัติเหตุครับ แต่ว่าคนคนบ่เป็นหยังตัวเนาะครับเนาะโอ้ยใครอยู่ครับ ตอนผมผ่านไปนะพอดินเป็นโน่นไปแหละรถลากมันเกิด รถเสียครับก็เลยต้องจอดอยู่กลางโน่น แล้วก็พากันซ่อมตอนนั้นผมยังบ่ได้ถ่ายครับผมไปปลูกมัน ที่นี่สอบถามเจ้าของเพิ่นพอซ่อมแล้วออกโตไปที่นี่ล่มมันบ่ทันมีเด้ครับ ล่มมันบ่ทันมีแหละ รถมันเลยบ่มีกำลังมันเบรกบ่อยู่ครับมันไหลครับ โอ้ย ตอนนี้หัวลากได้จอดอยู่ข้างบนบ่ครับ แต่ผมพาไปเบิ่งขาวๆครับ ข้างล่าง โอ้ สภาพอืม อ๋อรถคันนี้ รถคันที่ไปอันไปซ่อมขยะอันบ่พ่อใหญ่แม่นบ่ รถคันที่ไป จกขยะอันบ่คันนี่วะ โมแม่นเนาะคนละคันอีกเนาะ เป็น โคมัสุ ที ซี สองร้อยเนาะโอ้ ตอนมันตอนจอดซ่อมมาผมก็เห็นอยู่ โอ้ยว่าซ่อมแล้วนี่อันตรายคืออยู่ได้ว่า คันซ่อมแล้วสิออกโตไปโหลดนี่จังไดเนาะมันไหลแม่นบ่ไหลแล้วมันสิเบรกมันล้มมันสิบ่ทันมีเนาะ มันอยู่ กลางโนน อืม ก็สิว่าประมาทก็แม่นเนาะเป็นครับครับโอ้ สุดยอดดีอุ้ย เฮ้ย อันตรายครับ มันอันตรายอย่าเข้าไปดีกว่า โอ้ อันตรายครับ เราอยู่กันอยู่กลางถนนเลยตอนนี้ โอ้ ช็อตเด็ดครับ ขอยายอยู่ข้างล่างระวังเด้ออย่ารถมันพลิกลบขึ้น พยายามอยู่ไกลๆเด้อครับเด้อ เสียว โอ้ยรถกะเป็นช่วงหัวค่ำครับตอนแรกครับ ทั้งรถพ่วงรถทัวร์ครับสัญจรเพราะว่าเป็นถนนยุทธศาสตร์ครับ ตอนนี้สิทำการ เกาะดีกว่าครับเพราะว่า เพื่อความชัวร์ครับเบิ่งแล้วมันหลุดครับเฮ็ดเบิ่งเทื่อสองเทื่อบ่ได้ครับ อ่ะพี่น้องครับตอนนี้ก็ได้ตกลงคุยกันครับเมื่อกี้ลองทำการ เฮ็ดเบิ่งโหลด มันบ่ได้ครับต้องมีสลิงมีหยังกะคำนวณกันเบิ่ง หลายๆคนมาออกความคิดซอยกัน เป็นถนนยุทธศาสตร์ครับ รถก็สัญจรไปมาหลายที่นี่ ซูมิโตโม มาช่วยโคมัสุครับ เป็นรถสองร้อยกันนะครับทราบเบิ่ง อ๋อต้องแต่งต้องแต่งเพื่อจุดนี้ อ่า สีทำการ เอาเอียงแค่หนึ่งก็พอว่าสั่นเอาลองเบิ่ง บ่ฮู้ว่าสิติดได้หรือว่าจังใดเกิดเสียหายจังใดบ่จักคือกัน ส่วนหัวลากได้เอาขึ้นไปไว้ข้างบนครับสุดโน่นเลย รถมันเสียอยู่กลางโน่นนะครับ อันตรายแห้งครับเหตุการณ์แบบนี้บ่อยากให้เกิดขึ้นเลย มันไหล มองน้ำบ่ทันมาซะครับแต่ว่าคนนั้นขึ้นไปจากรถบ่ทัน คนขับนั้นลงจากรถครับรถมันไหลห้องหมอนกัดซอยกันอยู่คนสองคนนี่แหละครับ แต่งไปเรื่อยๆครับ มี คนมาซอยหลายครับมาให้กำลังใจอยู่ ต้องเบิ่งถนน เอา ขึ้นไปเรื่อยๆครับ โคมัสุ พี ซี สองร้อย อ่ะใกล้เคียงแล้วครับตอนนี้ เออ สั่งขนาดเลย จิกเป็นจิกเลยเอา มาขับเองซะจะหน่อยสิบาทด้วย อืม อ่าจิกเข้าไป โอ้ เอา อืม จักสิเป็นยังไงครับ นี่ก็ผ่านไปประมาณสามสิบกว่านาทีได้แล้วครับ เอา โอ้นี่แล้วครับ โอ้ เอาใกล้สิแล้วแล้วครับ ลองแต่งมึงแล้วตอนนี้ เอา ใส่สลิงเบิ่งบานนี้เสียแนวใด โอ้ รถก็อันตรายเลย รถทั้งหุ่นตกไหลทางเลยเว้ย เดียวกับบ่เดียว มันบ่ต่ำโพดแล้วบ่ครับต่ำก็แหงต่ำลงไปอีกนะฮะ เออพอแล้วมันต่ำโพดแล้วหัน เอาใครอยู่ครับก็มีคนเบิ่งรถให้หลายอยู่ เนาะ ตอนนี้ทีมงานเปิดกับเบิ่งรถครับ ควักรถควักหยังไงกันอยู่ สิบถึงยี่สิบคนอยู่ อ่ะตอนนี้ที่ทำการลองเบิ่งครับ พ่อใหญ่ออกเด้อพ่อใหญ่จะเจือทางนั้นออกเด้ออย่ามันเดืองลบขึ้น เอาย่างเข้ามาลูกพี่ นี่แหละครับมีคนขับแมคโครก็เป็นผู้นี้แหละครับสำหรับคนขับคันนี้ โหใส่กลางเนาะใส่คางคักเถอะวะ ลุ่นครับบ้านนี้ เอาคักเอาคัก เอาเขาคัก ออกไกลๆเด้อเจ้าเด้อ เอา เอาเป็นวินาทีการดึงครับรุ่นครับอันนี้ ผมก็เสียวกันครับ แต่ว่าห่างจาก จุดที่รถบ่ถึงแล้วล่ะ เอารุ่นครับ มาบ่มาบ่ติงอยู่ครับติงอยู่พี่น้อง เอารุ่นครับมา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  เป็นไหน เออเออเอาเอาเออเออเออ ไปคอยยางไปครับ เรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับตอนนี้ เอาเริ่มแล้วครับมาเรื่อยๆครับ ตั้งฉากครับตอนนี้ ตั้งฉากแล้ว รถ โอ้ หยุดรถไปก่อนที่ หยุดรถไปก่อนรถหยุดรถไปก่อนมันเป็นช่วงอันตรายเลยนี่
เอาเด้อเอาเด้อ มันต้องผมเห็นมันเลีย
มันสิปึ่งมาแห้งครับต้องให้มันอยู่เอียงประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบองศาเนาะคร่าวๆอ่าเขาสิไปเอาลงต่ำหลายบ่ได้มันสิเอียงลบขึ้นมันสิกระแทกแห้งเกินไป อืม โอ้ใครอยู่มีขั้นหน่อยมาซอย พอได้แต่งดินไปอีกครับ ตอนนี้ตั้งฉากเก้าสิบองศาครับ เก้าสิบองศาคักๆเลยยังจองไว้อยู่ คนข้างล่างก็ ถอยออกห่างครับอยู่ในที่ปลอดภัยเลยแหละ อ่ะ โอ้ มันต้องเอียงจักหน่อยครับเพื่อบ่ให้การกระแทกของมันแห้งเพราะว่าปะที่โงยลงมันสิโรยกระแทกแห้งเกินไป อืมเพิ่นเลยต้องเฮ็ดเอียงๆไว้ก่อน โอ้
จอยจอยยาวขึ้นไหลเด้อ
เออ เอียงหลายกับบ่ได้อีกแล้วเนาะ เอาลองเบิ่งดู เอา ทำการขับบัดนี้ รุ่นนี้ครับพี่น้อง อ่ะมาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆ ถอยมาเออมาแล้วมาแล้ว อู้ เฮ้ยระวังครับระวัง อ่ะยางไปยางไป เริ่มตั้งแล้วครับ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ อู้อย่าดินสูงโผดอยู่ เออโอ้ เอา นาซียูอยู่ นาซีนาซีบงวยขึ้นแล้วเอา ระวังด้วยครับเด้อทางนั้น คือจีบมาเนี่ยเนาะ นี่ครับถนน เห็นยังได้อีกบาทนี่ ปล่อยรถปล่อยรถมา อ่า โอ้ ซูมิโตโม มาช่วยโคมัสุ
ขึ้นได้แล้วนะตอนนี้ขึ้นได้แล้ว
โอ้
ถึงจะสอบแต่ตาคืออวยมาแล้วข้ามทางก็สอบขึ้นได้แล้ว
โอ้ จุดนี้ อันตรายครับจุดนี้เพราะว่ารถสัญจรไปมาแล้วก็เป็นสันโนนในบนทันหอดสันโนนครับกลางโนน รถแนมบ่ค่อยเห็นกันนะครับในช่วงนี้ อ่ะนี่ครับรถคันมาซอย พี ซี สองร้อย โคมัสุ ตัวนี้เป็นซูมิโตโม่ครับ
ก็ดึงกันขึ้นง่ายๆอยู่ครับควัดแต่งน้อยหนึ่ง
เขาอยู่ไว้รถมีจักรยานเนี่ย
ที่นี่ก็เหลือ สร้างครับต้องมาซ่อมมาเช็คปั๊มอิหยังต่างๆ แล้วก็จังสิเอาขึ้นไป ขั้นตอนตัวนี้ก็ถือว่า ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วครับโอ้เป็นอุบัติเหตุที่บ่อยากให้เกิดขึ้นเลยครับพี่น้อง เกิดความเสียหายครับ โชคดีครับบ่มีใครได้รับบาดเจ็บครับก็ถือว่า มีแห้งน้ำอยู่ รถมันซ่อมได้ครับถ้าคนเป็นหยังมานี่ซ่อมบ่ได้ครับ อ่ะ ผมเองก็สิได้กลับบ้านครับบัดนี้ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ดีๆผิดพลาดอย่างใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆด้วยครับเด้อ เดี๋ยวจังพบพ้อกันใหม่อีกครับคลิปหน้า สวัสดีครับ